เอาหาถุง
ในงานกลองยาววาปีครับ เดี๋ยวข้างหลังถ่ายเบิ่งอีกครับพี่น้อง
มาได้นะคะดอกละตัวเลยดอกละจ้า
คนก็สิเริ่มเบิดแล้ว วาปีสารคามครับพี่น้อง มื้อแลงปฐมบันเทิงศิลป์ครับมื้อสุดท้ายแล้ว อ้า คนหลายอยู่ครับพี่น้อง คนน่า คนน่า น่าเที่ยวดี แต่ขายเสื้อผ้าคนหลาย เดี๋ยวไปถ่ายบุญบั้งไฟอีกครับ หลายงานอยู่ คนก็มาเที่ยวดีดีครับพี่น้อง ทางพู้นเป็นหยัง เราถ่ายไปทางพู้นครับ คน ซ้ายทางขวา ฝ่ายเฉียงจั่งซี้ครับ มันจะเห็นพร้อม โอ้ย งานกลองยาวคนหลายครับพี่น้อง ร้านคนหลายหลายครับ คน กลับบ้านหมดแล้วครับพี่น้อง คนแหน่เลยครับ อะ โอ้ สุดยอดเลยครับคนหลาย มื้อสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องครับ ปฐมบันเทิงศิลป์ ฝาก ฝาก ฝากซื้อเด้อครับ ฝากซื้อฝากซื้อครับพี่น้อง มื้อสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง
ชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับ
นี่งานกลองยาวครับ
เราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วก็ซื้อหากันไปครับ ไม้ละสามบาทครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาท เราขายเพียงไม้ละสามบาทครับ
ก็สิไปถ่ายงานกลองยาวต่อ
ไม้ละสามบาท หรือท่านสนใจเป็นแฟรนไชส์ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่คุณหนึ่งนะครับโทร
เดี๋ยว ไปถ่ายงานกลองยาวต่อครับพี่น้อง งานกลองยาว
ศูนย์ เจ็ดหกหนึ่งสามสองศูนย์สอง ศูนย์เก้า เจ็ดหกหนึ่ง
มาให้ท่านได้ ลองพิสูจน์ความอร่อยนกกระทาหันตัวใหญ่ๆ
ถ่ายไปแล้วครับ
หมักด้วยเครื่องปรุงจากสมุนไพรโดนไฟแล้วหอมฉุนเลยค่ะ
ทางนี้บ่มีหยังครับ มีแต่กลองยาว ถ่ายทางนี้แล้วเราก็ ถ่ายงานกลองยาว โอ้ คนหลายหลายครับพี่น้อง การกลองยาว ขนมก็น่ากินครับ อ้อย อ้อยก็มี
เรื่องตอนนั้น บ้านเจ้าของ บ่มีหยัง ว่าแม่บ้านไปเที่ยวมางานอยู่แต่ว่ามาเจอ
ถ้าอะไรผมก็เมื่อยคือกันล่ะครับพี่น้อง
เทศ
ถ่ายอยู่เบิดมื้อเบิดวัน
เทพบุตร เป็นหล่อเทพต่อ เป็นเที่ยว พระบาท นะ แต่มาเด้อถึงซอยทอดตุ้มก็เจอก็ก็มาดู เป็น แต่ก็มา เยี่ยมชมกัน
คนเบิดแล้วครับพี่น้อง
วันนี้ปฐมฤกษ์นัด
นี่ก็มีแต่แนวกิน
หมออาลี คือที่ที่ นะครับเมื่อคืนเสียที่สาม สองแสนเจ็ดหมื่นบาท
กินน้ำอ้อยปั่นเด้อครับ
วันนี้ปฐมฤกษ์ถึงสองแสนเก้าหมื่นบาท จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
เบิดแล้วน้อ เบิดแล้วครับ
ท่านประธานชมรม
เดี๋ยวไปถ่ายงานกลองยาวต่อ
พงศักดิ์ ปัญญารัตน์กำนันตำบลดงใหญ่ เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
วันนี้กำลัง
เป็นผู้ดูแลเรื่อง
งานกลองยาวครับ
สามสิบบาททุกครอบครัว
วันนี้งานกลองยาว
เออ สามสิบบาททุกเรื่องเด้อ
วันสุดท้ายครับ เริ่มตั้งวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ผู้ลางคนมาคือบ่เอาสี่สิบของที่ข้านเอาเงินทอนมาให้เงี้ยนเกิดว่า
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่พู้นล่ะครับพี่น้อง วันนี้ยี่สิบสี่ครับ
เออแม่นแต่ละความคิดเพิ่น
วันที่ยี่สิบสี่
ผมก็เลยมาคิดต่อว่าค่า สามสิบบาททุกครอบครัวเดี๋ยวมาให้รางวัลกลองยาว เป็นแสน
ก็คิดว่าคนหลาย
แต่ว่าไปจ้างหมอลำเป็นหมื่นมามันสิไข่เดี๋ยวเขาว่าจัง เออ มื้อหนึ่งว่าสิได้หมอลำมีหยังมาเนาะคันสิจ้างสามหมื่นมานะ มาคิดดูแล้วกลองยาวทุกคณะถ้าอบตหรือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นได้ส่งเนี่ย ต่ำสุด อบตก็จะส่งมาแล้วอย่างน้อยสี่หมื่น
งานกลอง
นะครับผมถามเมื่อวานสี่คณะบางคณะห้าหมื่นหกหมื่น
งานกลองยาวครับมื้อนี้ งานกลองยาวครับพี่น้อง
ส่งมาก็มารวมกับรางวัลอีก
คนมาเบิ่งหลายหลายครับพี่น้อง
ก็ถือว่าไม่น้อยครับ
คนอยากเบิ่งกลองยาว
ไม่น้อย
กลองยาววาปี งานกลองยาว
อ่ะรวมตัวกันครับมาหนึ่งสองสามสี่
วาปีปทุมครับพี่น้องมื้อนี้
เหลืออีกสองคณะ อ่ากำลังเข้ามาเตรียมตัวไว้นะโลก
อีกสองคณะครับพี่น้อง
มาเฉพาะ
จะได้โชว์
อีกสองคณะก็สิมี
มาเฉพาะผู้ตีกลองกับนางรำนะครับ
ปฐมบันเทิงศิลป์มาตั้งร้านครับ มื้อแลงเจอกัน
ส่วนกลองนั้นยังไม่ต้องนะครับ
สามทุ่มตรง
ดนตรียังไม่ต้องถึงกับมา
เต้ยลาหกโมงเช้าครับ
เราจะให้ผู้ชนะเลิศ
แต่ว่าจบ
มื้อนี้บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง
เท่านั้นนะครับที่จะ ใช้เวลาแสดงโชว์ประมาณยี่สิบนาที
มื้อนี้บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วงมื้อนี้
เท่ากับเวลาแข่งขันแหละ
ครับผม
แต่แต่อารมณ์จะดีกว่าดูจากภาพเมื่อวานครับผม
บ่ต้อง
ส่งภาพของ
มื้อนี้บ่
สิมดอกซาดใช่ไหมครับ
ส่งให้ท่านดรสุทินเมื่อคืนนี้ท่านชื่นชมมาก
ครับผม
มื้อนี้บ่ต้องห่วงว่า
เพิ่นว่ามัน อันนี้ว่าท่านแม่นถวยห้องบอกว่านะโอ้ ถวยขอมันเป็นยังไงก็ถวยขอเพิ่นถาม
มีอิหยังหลายอย่างหลายแปลกครับ
ก็
อ้อมงานเบิด
เพิ่นก็สิว่าท่านเคยเห็นครับ
เลยครับพี่น้องเรา
เพราะว่าเฮาบ่ได้ส่งให้เพิ่นเบิ่ง
มื้อนี้
ส่งภาพ
ว่างานกลองยาวดังแล้ว
ว่านก็เลยเออเฮ็ด
ดังที่สุดแล้ว
ส่ง
จบงานนี้เราก็สิได้ลบ
อ่ะ ต่อมา
คลิปออก ถ่ายลง YouTube
มีหลานเจ้าปู่สารที่ติดสาร
ก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้งาน งานกลองยาวครับดังดังครับพี่น้อง
เพชรบัวทองครับ
นะ
มื้อนี้เป็นปฐมบันเทิงศิลป์ครับ
เทพบัวบา
วันที่ยี่สิบสี่ครับ
แล้วนะครับ
เต้ยลา
พี่น้องกันยับเข้ามานำกันอีกมานี่
เต้ยลาครับพี่น้องมื้อนี้
ยับเข้ามานำกัน
ม่วนแน่นอนครับพี่น้อง
โอ้นิมนต์เด้อขนาด
บ่ต้องห่วงว่าบ่ม่วน
หลวงพี่ หลวงพ่อที่
คันบ่ คันบ่ม่วนก็
ให้กำลังใจ
รับรองม่วนม่วนครับพี่น้อง
กลองยาวกับวัดนี่ก็เป็นของคู่กัน
งานกลองยาว
นะครับของคู่กัน
คนก็มาเที่ยวดีดีครับ
นี่ไหนกลอง
เดี๋ยวมื้อแลงเจอกันครับ ประมาณสามทุ่ม
ตายเบิดเบิดบ้านบ้านไหนเอาต้นบักมี่
สามทุ่ม ประมาณสามทุ่มครับ ปฐมบันเทิงศิลป์เล่นอยู่สามทุ่มตรง
เสียงกลองบ้านไหนบักมี่
ไปถึงหกโมงเช้าเต้ยลาครับพี่น้อง ม่วนแน่นอนครับ ราคาสามแสนครับ หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ เดี๋ยวเจอกันครับ งานกลองยาววาปีสารคาม สวัสดีครับ ภาคภูมิแอนไลท์ครับ ติดตามช่องผมนี่ด้วยครับ สวัสดีครับ